อนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีประกาศว่า จะยุบสภาภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็หลังจากนั้นจะมีการจัดการเลือกตั้งคืนอำนาจให้กับประชาชนในช่วง อย่างเร็วที่สุดก็ประมาณเดือนมีนาคม แล้วก็อย่างช้าที่สุดก็เป็นช่วงต้นเดือนเมษายน ภายหลังจากที่เมื่อวานนี้ช่วงเย็นเนี่ย ได้นำครม.จำนวน สามสิบห้า คนเนี่ยไปเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อที่จะ ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนที่จะทำหน้าที่ บริหารราชการแผ่นดิน โดยเมื่อวานนี้เนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็มีพระราชดำรัส ถึงนายกและก็ครม.ชุดใหม่ โดยขอให้ทุกคนเนี่ยมีจิตใจที่เข้มแข็ง มานะบากบั่น แล้วก็พบกับความสำเร็จในการบริหารประเทศ นอกจากนี้ก็ขอให้ทุกคนมี สติ ปัญญา เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ นำพาประโยชน์ให้กับชาติและก็บ้านเมือง วันนี้ภายหลังจาก ถวายสัตย์ปฏิญาณเสร็จเนี่ยนายกรัฐมนตรีกลับมาที่ทำเนียบเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยเรียกว่าให้สัมภาษณ์ เสียงสั่นเครือแล้วก็มีน้ำตา ออกมาเล็กน้อยในช่วงที่สัมภาษณ์ก็บอกว่ารู้สึก ตื้นตันแล้วก็รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น แล้วก็หลังจากนี้จะทำงาน สนองพระเดชพระคุณ อย่างสุดความสามารถสุดสมองถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นมงคลแก่ชีวิต นายกรัฐมนตรียังบอกอีกว่า ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยที่เรียกว่าเป็นสามัญชนคนธรรมดาจะได้รับความเมตตาจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณมากถึงเพียงนี้แล้วก็หลังจากนี้ตัวเองเนี่ยก็จะอุทิศตัวเพื่อทำงาน ตอบแทนบุญคุณของพี่น้องประชาชนแล้วก็ทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศ ภายหลังจากที่เรียกว่า เข้าเฝ้าถวายสัตย์เสร็จเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยเมื่อวานก็มีการประชุมครม.นัดพิเศษ ใช้เวลาประชุมประมาณสามชั่วโมงเพื่อที่จะเรียกว่าแบ่งงานให้แก่รอง นายกรัฐมนตรี ทั้งหมดหกคน แล้วก็มีการตั้งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีรวมถึงมีการเปิดใจครั้งแรกของคุณอนุทิน โดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ประกาศว่าหลังจากนี้จะใช้เวลาสี่เดือนเนี่ยในการเดินหน้าเพื่อแก้ไขปัญหาบ้านเมือง โดยมีภารกิจเร่งด่วนสำคัญเนี่ยสี่เรื่อง สี่ประการด้วยกันเรื่องแรกก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ โดยจะโฟกัสไปที่เรื่องของการ ลดรายจ่ายลดค่าครองชีพ ลดค่าเดินทางลดค่าพลังงาน แล้วก็ทำให้ ทุกคนเนี่ยเรียกว่ามีเงินในกระเป๋าเพิ่มมากขึ้นอันนี้เป็นข้อแรกข้อที่สองก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาความมั่นคง ซึ่งจะโฟกัสไปที่เรื่องของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา โดยนายกรัฐมนตรีบอกว่าการแก้ไขปัญหาก็จะใช้เรื่องของการทูตควบคู่ไปกับ ด้านของการทหารแล้วก็ยืนยันว่าในยุคสมัยของตัวเองเนี่ยจะรักษาอธิปไตยไม่ให้มีใครเข้ามาลุกลานแผ่นดินไทยได้ เด็ดขาด เรื่องที่สามก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติ ซึ่งคุณอนุทินบอกว่าในยุคของตัวเองเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการ ปรับปรุงระบบเตือนภัย ปรับปรุงเรื่องของการแจ้งเตือนภัยให้ประชาชนทราบ แล้วก็จะเร่งในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาผู้ได้รับประสบอุทกภัย แล้วก็ภัยพิบัติต่างๆก่อนหน้านี้ ซึ่งเรียกว่ายังค้างกันอยู่ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาภัยสังคม ซึ่งคุณอนุทินก็บอกว่า รัฐบาลจะ มุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาเรื่องของยาเสพติด เรื่องของสแกมเมอร์ เรื่องของการพนัน และรวมถึงเรื่องของการ เรียกว่าหลอกลวงออนไลน์ทั้งหมด คุณอนุทินยืนยันเลยว่าจะดำเนินการเรื่องพวกนี้เนี่ยอย่างเด็ดขาด แล้วก็ขู่เลยว่าข้าราชการคนใดเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการเข้าไปเกี่ยวกับขบวนการต่างๆ หรือแม้แต่ ไม่เกี่ยวแต่ว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็จะลงโทษ ขั้นเด็ดขาด แล้วก็เรียกว่าถึงขนาดให้ออกจากราชการ แล้วก็จะดำเนินคดีทางอาญาอย่าง เรียกว่าเต็มที่ คุณอนุทินประกาศอีกครั้งหนึ่งภายหลังจากที่ พูดกับสื่อมวลชนเมื่อวานนี้ว่าในยุคของตัวเองเนี่ย จะไม่มีเรื่องของการ ผลักดันเรื่องของการ ธุรกิจการพนันทุกรูปแบบ แล้วก็จะไม่มี Entertainment Complex ที่มีเรื่องของคาสิโนอยู่ข้างใน สุดท้ายก็คือจะไม่มีการผลักดันเรื่องของการพนันออนไลน์ให้ถูกกฎหมายอย่างเด็ดขาด นี่คือคำมั่นสัญญาของคุณอนุทิน นอกจากนี้ในส่วนของเรื่องของการทำงาน คุณอนุทินก็ยืนยันว่าในช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยสี่เดือนหลังจากนี้เนี่ยก็จะพยายามทำงานอย่างเต็มที่ ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันพัก ไม่มีวันลา ไม่มีวันครอบครัว เจ็ดวันจะทำงานเต็มที่เต็มเหยียด บางอาทิตย์นี่ก็อาจจะมีการประชุมคอรอมอมากกว่าหนึ่งครั้ง อาจจะสองครั้ง หรือว่าอาจจะกี่ครั้งก็แล้วแต่ ดูตามความจำเป็น ดูตามปัญหาที่เกิดขึ้นว่าถ้ามีเรื่องเร่งด่วน ก็อาจจะประชุมมากกว่าหนึ่งครั้งก็เป็นไปได้ สุดท้ายคุณอนุทินบอกว่าได้มีการประสานกับทางประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อที่จะนัดวันแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยประสานกันไว้ก็คือ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน สุดท้ายก่อนที่จะไปเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยก็เรียกว่าได้ ประกาศ เรียกว่าโรดแมป เรียกว่าไทม์ไลน์ของการทำหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยยืนยันว่ารัฐบาลจะอยู่ทำหน้าที่ สี่ เดือน ตามที่ได้ประกาศเป็น เอ็ม โอ เอ ไว้กับพรรคประชาชน และก็ภายในเดือนมกราคม จะประกาศยุบสภาเพื่อ คืนอำนาจให้กับประชาชน โดยหลังจากนั้นก็จะมีการจัดการเลือกตั้ง อย่างเร็วที่สุดก็จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม อย่างช้าที่สุดก็อาจจะเป็นต้นเดือนเมษายน อย่างไรก็ตามยืนยันว่าจะดำเนินการทุกอย่าง ให้เป็นไปตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน แล้วก็คุณอนุทินให้คำมั่นว่า จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่มีวันลา ไม่มีวันหยุด หลังจากนี้จะทำงานเพื่อกับประชาชนอย่างแท้จริงในช่วง สี่ เดือนที่มารับหน้าที่ผู้นำประเทศ